สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังสิออกไปนามาพ้อรถเกี่ยวข้าวอยู่นาปู่ข้างทางก่อนไปถึงนาแม่โบต้า
เกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องคูโบต้า
มาจอดเบิ่งรถเกี่ยวข้าวกันจ้าพี่น้อง
คูโบต้าเจริญชัย
ถึงจะเป็นรถน้อยแต่เพิ่นก็เกี่ยวดี เกี่ยวละเอียดดีพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเกี่ยวดีดี
คูโบต้าเจริญชัยจ้าเกี่ยวข้าวอยู่มหาสารคาม ราคาไร่ละห้าร้อย น่าสิแม่นไร่ละห้าร้อยนี่ล่ะ
ราคานี้เป็นราคาของรถน้อยจ้ะพี่น้อง รถใหญ่ก็สิอีกราคาหนึ่ง แล้วก็ข้าวดอกับข้าวใหญ่ก็สิราคาหนึ่ง
พอเกี่ยวข้าวนาปู่
ข้าวเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวดีดี รถน้อยรถใหญ่คนละราคาเนาะค่ะ
ปู่อีกผู้หนึ่ง
รถน้อยสิเกี่ยวช้าแหน่จักหน่อย รถใหญ่เพิ่นก็เกี่ยวไว มื้อหนึ่งได้หลายไร่ รถน้อยก็เกี่ยวละเอียด บ่อั่นแล่นเร็วคือรถใหญ่ ข้าวก็งามงามพี่น้อง แม่โบต้ามาจอดเบิ่งเอาบรรยากาศเทศกาลเกี่ยวข้าวอยู่มหาสารคามมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนไปฮอดนาเนาะ เห็นอยู่ไสก็ต้องจอดเบิ่งพี่น้อง ดีใจนำพี่น้องที่แบบปีนี้ได้ข้าวงามซุคน ถึงน้ำบ่ได้หลายแต่ก็ ก็บ่ถึงกับว่าแล้ง แต่ข้าวก็พอสมบูรณ์ หม้องโนนก็สิแห้งแหน่ แต่ว่าก็ได้ดีทุกนา ข่าวดีปีนี้ก็คือราคาข้าวบ่ค่อยลง เบิ่งข้าวใหญ่สิเป็นจั่งใด ขอบคุณทุกพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่แวะมาส่งกำลังใจทักทายให้ชาวไร่ชาวนาแม่โบต้าเด้อ เห็นรถเกี่ยวก็ถึงบ่แม่นนาเจ้าของก็ดีใจพี่น้อง ดีใจนำพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจแม่โบต้าบรรยากาศรถน้อยเกี่ยวข้าวนะคะ คูโบต้า แม่โบต้าสิบ่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าใด ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเข้ามาที่เข้ามาแวะบ้านน้อยหลังนี้ บรรยากาศทุ่งนาสีทองคำมาฝากพี่น้องเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปค่ะก่อนฮอดนา
หอมกลิ่นดินพี่น้องหอมกลิ่นดินกลิ่นตมกลิ่นข้าวใหม่หอมกลิ่นข้าวใหม่หอมห่วยๆหอมกลิ่นข้าวกลิ่นนาหอมกลิ่นข้าวเจ้าใหม่ข้าวเจ้าเบาอันนี้น่าจะเป็นข้าวเจ้าเบาอื้อเกี่ยวดีคักรถน้อยก็เกี่ยวดีข้าวบ่สะบัดเนี่ยเพิ่นเกี่ยวเอาดีดีเกี่ยวเอาทุกเม็ดทุกตอนมันอยู่นำคนขับนำเด้อรถเกี่ยวเพราะว่ารถขับเพิ่นขับเกี่ยวละเอียดเกี่ยวละเอียดดีมากเย้เอาคลิปมาฝากพี่น้องประมาณนี้จ้ะเกี่ยวข้าวนาปูนาปูอีกทงหนึ่งปูคนนาหลายค่ะโอเคไปจ้า ไปนาเหมือนเดิม เจอรถเกี่ยวข้าวก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า คอนเทนต์คนว่าปั่นจักรยานไปก่อน นาอีกนาหนึ่ง โอ้บ่ยังแต่ว่าอีกนา มีแต่นาพี่น้องอยู่แถวๆนี้เส้นนาดูนบรบือพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อันนี้น่าสิเกี่ยวข้องกับแม่โบต้านะยาอีกนะยาออด ถึงนาแล้วแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้า